คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก คุณตี้จะมาพร้อมกับประสบการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทสมัยเรียนมหาวิทยาลัย เพียงเพราะว่าไปเจอไปเจอกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งเฮ้ยเป็นเหตุ ให้เจอเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วครับ ชื่อเรื่องนี้เลยครับกระเป๋าสตางค์มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณตี้กันเลยครับสวัสดีครับคุณตี้
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
คุณตี้ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่อุบลราชธานีค่ะ
โหเมื่อกี้ที่เดียวกับบางแจ็คเมื่อกี้เลยนะ
<laughs>
อ่า
ใช่ค่ะเขาเพิ่งเข้ามาฟังก็อ้าวเอาคนอุบลเหมือนกันเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs> เคยไปที่เขาเล่าป่ะเคยได้ยินป่ะ
ยัง ไม่เลยค่ะพอดีว่าแฟนเป็นคนอุบลก็เลยได้มาที่นี่เฉยๆค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่ไม่ทราบค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคแต่คุณตี้กับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะพี่แจ๊คครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนมากจะย้อนหลังเลยค่ะพี่แจ๊ค
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ใช่ค่ะ
มาวันนี้มาคุยกันแบบสดๆนะครับเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เดี๋ยวฝาก ทีมงานฝากคุณตี้มาบอกว่าเล่าช้าๆไม่ต้องรีบนะ
<laughs> โอเคค่ะพี่แจ๊คได้ค่ะ
น่าจะเป็นคนพูดเร็ว
ใช่ค่ะเป็นคนพูดเร็วพอสมควร
อ่าโอเคพูดเร็วอ่าต้องลดสปีดลงแล้วก็พยายามอย่าพูดติดกันเยอะๆพูดไปเว้นวรรคไป
อ่าได้ค่ะพี่แจ๊ค
ให้ผมได้มีส่วนร่วมด้วยมันจะได้สนุก
<laughs>
นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะพยายามลดความตื่นเต้นลงค่ะพี่แจ๊ค
เอ อ ได้เลยแต่เรื่องนี้น่าสนใจจังเลยอ่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อนสนิทสมัยเรียนที่เขาไปเจอกระเป๋าสตางค์แล้วก็เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณตี้
คือถ้าเกิดอันนี้เนาะเดี๋ยวแบบหนูขอเล่าย้อนกลับไปเลยละกันประมาณช่วงอย่างที่บอกค่ะว่าเรียนมหาลัยอยู่ปีสอง
ครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเรากับเพื่อนอะเรียนคลาสช่วงบ่ายเสร็จประมาณบ่ายสองเนี่ยหนูจำเวลาได้
อืม
ก็เดินกันแบบเดินกลับหอกันเพราะว่ามหาลัยกับที่หอพักเนี่ยไม่ไกลกันมากประมาณหนึ่งกิโล
ครับ
และทีเนี้ยค่ะก่อนทางเข้า ตรงหอพักค่ะมันจะมีรั้วต้นเข็มอะค่ะพี่แจ๊คน่าจะนึกภาพออกเนาะมันจะมีรั้วต้นเข็มแล้วทีเนี้ยไอ้เราอะสายตาดีไปเจอกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งซึ่งมันเป็นแบบเป็นแบบล็อกสมัยก่อนอะพี่แจ๊คที่เป็นเป็นแบบตัวไขว้กันอะ
อืม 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 อ่าอ่าโอเคไอ้เป๋ากระเป๋าตังค์ผู้หญิงแล้วมันจะมีตัวไขว้กันข้างบนเอาไว้เอานิ้วเปิดสะกิดเปิดปิด
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่แจ็คแบบนั้นเลยแล้วทีนี้เราก็แบบว่าเอ๊ะอันนี้ของใครอะไรเงี้ยก็ถามกันกับเพื่อนเพื่อนก็เลยแบบไปหยิบขึ้นมาแล้วทีนี้ก็แบบอารมณ์เหมือนเด็กมือบอลแบบว่าเผื่อใครแบบทำกระเป๋าตังค์หายหรือเปล่าประมาณเนี้ย
อ่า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  อ่า ครับ ครับ
ก็แบบจะได้ตามหาเจ้าของ
ครับ
แต่ทีเนี้ยที่มันพีคคือเปิดมาปุ๊บเรามาเจอตัวที่เป็นอ่า เป็นคำพูอ่ะพี่แจ็คที่เป็นเป็นพันเป็นเกลียวอ่ะ
เป็นอะไรนะ
เป็นเป็นพลูอะค่ะเป็นใบพลูที่เขาพันเป็นวงกลมไว้อะพี่แจ๊คู
ใบพล
ใช่ใช่ค่ะ
เออ เออ
แล้วแบบรอบนอกปกติอะก็คือเหมือนมันเป็นคำหมากเนาะแต่ว่ารอบนอกอะมันดันเป็นแบบสายสิญจน์ผูกมันไปอีกขั้นอีก ชั้นหนึ่ง
เออ
อ่าอันเนี้ยคือแบบอันแรกแล้วก็เริ่มเอะกันแล้วก็แบบ มันมันควรเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เราต้องเปิดไปแล้วเจอตังค์ใช่ไหมคะประมาณเนี้ยอ่า
อืมอืม
แล้วทีเนี้ยก็หยิบขึ้นมา หยิบขึ้นมาปุ๊บยังไม่หมดเจอแหวนทองเหลืองอีกวงหนึ่งอยู่ที่ก้นกระเป๋าสตางค์
อืม
แล้วทีนี้พอเพื่อนเห็นปุ๊บก็เลยว่าอ่ะวาง แล้วเขารีบปิดกระเป๋าสตางค์แล้วสวดนะโมสามจบแล้วก็วางไว้ที่เดิม
อืม
แล้วก็รีบจูงแขนเรากลับที่ห้องไปโดยที่ไม่เล่าให้เราฟังว่ามันเป็นอะไร
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยตอนเย็นมาใช่ไหมพี่แจ๊คก็เหมือนกับว่าเออแล้วก็ทำกิจกรรมตอนนี้ก็คือกินข้าว ทำแบบรายงานอะไรเสร็จปุ๊บก็พากันเข้านอน
อืม
แล้วทีเนี้ยในคืนนั้นอ่ะมันดันทำให้เราแบบว่า ฝันเหมือนเข้าไปอยู่ในในฝันอ่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คือจุดเริ่มต้นของฝันเราอ่ะเหมือนเราเดินลงมาจากบ้าน
ครับ
ที่มันเป็นบ้านไม้โถง ยกสูงอะค่ะ
ครับ
เราเดินลงมาแล้วแบบเราได้ยินเสียงคุณแม่เรียกอยู่ข้างล่างว่าลงมานี่ขึ้นไปทำอะไร
อืม
ซึ่งเราก็เอ๊ะเราขึ้นมาตรงนี้ได้ยังไงคือเรายังไม่รู้ตัวพี่แจ๊คตอนนั้น
ในฝันนั่นบ้านเราเปล่า?
ไม่ค่ะไม่ทราบว่าเป็นบ้านใครแต่ว่า
บ้านใครก็ไม่รู้ถูกไหม?
ใช่ตั้งอยู่หลังเดี่ยวโดดๆอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่แจ๊ค
เออ เออ
อ่ะเราก็เดินลงมาปุ๊บคุณแม่ขับกระบะมารับเราเราก็เดินลงไปหาแล้วคุณแม่ก็บอกว่า ขึ้นรถแล้วกลับบ้านกันแล้วทีเนี้ยจังหวะที่เราขึ้นรถแล้วแบบหน้าหน้ารถเราเนาะพี่แจ๊คมันจะหันขึ้นไปบนบ้านใช่ไหมคะ
อืม อืม
หนูหันไปเจอแมวดำสามตัวอยู่บนบ้าน
อืม
แล้วแบบก็แบบทางอีสานเนาะเขาจะเชื่อว่าแมวดำอะตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบพวกของคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยที่แรกก็แบบในฝันเรายังไม่ได้เอะใจอะไรขนาดนั้นพี่แจ๊คแล้วก็แบบอ่าในฝันก็กลับบ้านกับคุณแม่
ครับ
พอกลับบ้านกับคุณแม่คุณแม่ไล่เราให้เข้าบ้านเลยนะคะว่าเออเข้าบ้านไปเลยแบบ ไม่ต้องออกมานะ
ครับ
เหมือนคุณแม่พยายามที่จะกันไม่ให้เราออกจากบ้านเพราะว่าตอนนั้นอะคือเหมือนที่เราเห็นผ่านช่องประตูในฝันเนาะก็คือจะเห็นแมวดำอะสามตัวนั้นอะเกาะอยู่ที่รั้วบ้าน
อืม ครับ
อ่าแล้วทีนี้เราก็แบบว่าได้ยินเสียงคุณแม่แบบเหมือนคุยอะไรกันข้างนอกแล้วแบบเหมือนมีเสียงแบบ คนต่อสู้กันประมาณเนี้ยพี่แจ๊คเหมือนเสียงด่าทออะไรกันประมาณเนี้ยแบบดังลอดเข้ามาแล้วก็แบบเฮ้ยแม่เราเป็นอะไรหรือเปล่าด้วยความเป็นห่วงแม่เราเปิดประตูเข้าไปเปิดประตูออกไปนอกบ้าน
อืม ครับ
เจอแมวดำตัวหนึ่งอะพี่แจ๊คกระโจนมาหาเราแล้วแบบ โดนข่วนที่แขนซ้าย
อืม
แม่ก็แบบมองมาเห็นปุ๊บก็แบบรีบผลักแมวตัวนั้นออกแล้วก็ผลักหนูเข้ามาในบ้านแล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็คือตื่น
ครับ
แล้วทีเนี้ยพอตื่นขึ้นมาปุ๊บหนูก็เห็นเพื่อนตื่นเหมือนกัน
อืม
พอนอนอ่าอยู่ห้องเดียวกันก็มองหน้ากันแล้วแบบ เฮ้ยอะไรวะหรือว่าเราแบบฝันแล้วเราพูดเสียงดังจนเพื่อนตื่นหรือเปล่าประมาณเนี้ยแต่แบบก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อก็ตอนเช้าก็ไปเรียนกันตามปกติ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ยค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นก็คือยังไม่ได้คุยกับเพื่อนนะคะก็แบบว่าไปเรียนกันตามปกติแต่มันที่พีคคือเพื่อนเริ่มอยากกินของดิบเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออมันน่าจะหวานเนาะอยากลองชิม
อืม
อ่าแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่ามานั่งจับเขาคุยกันว่าได้ฝันอะไรไหมเพื่อนก็เลยแบบอยู่ดีเหมือนร้องไห้ขึ้นมาก็บอกว่าฝันเหมือนกันจุดเริ่มต้นและทีเนี้ยเพื่อนก็เลยเล่าความฝันให้ฟังเหมือนกันพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ซึ่งความฝันเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นก็มาจากบ้านหลังเดียวกันเหมือนกัน
คือเพื่อนฝันว่าอยู่ในบ้านหลังเดียวกับ่เรา
ใช ใช่ค่ะแต่ทั้งๆที่ไม่เคยคุยกัน
เออ อา
อ่าโอ้ยหนูพูดไปหนูยังขนลุกอยู่เลยพี่แจ๊ค
อา
แล้วทีนี้แบบเพื่อนก็บอกว่าเดินลงมาจากบ้านหลังนั้นเหมือนกันแต่ข้างล่างอ่ะมีคนเรียกเขาอยู่แต่น่าจะเป็นทางบรรพบุรุษเขาประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเขาบอกว่าเขาหันกลับขึ้นไปบนบ้านเขาไม่ได้เจอแมวแบบหนูนะ
อืม
เขาเจอเป็นผู้หญิง
อืม
เป็นผู้หญิงแก่ๆผมยาวๆยืนมองมาที่เขาแล้วบอกว่าจะเอาไอ้คนเนี้ยไป
ครับ อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยเขาบอกแล้วทีเนี้ยทางบรรพบุรุษของเพื่อนนะคะก็บอกว่าอันเนี้ยหลานกูกูไม่ให้ไป
เออ
จะไปเอาใครมึงไปเอาคนอื่นได้เลย
ครับ
อ่าแล้วทีนี้พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็แบบคิดว่าเอ๊ะทำไมแบบความฝันมันดันเป็นจุดเริ่มต้นจุดที่เดียวกันทั้งๆที่เราฝัน
อืม
คนละช่วงเวลา
อืม
ก็เลยตัดสินใจอะค่ะทางทางหนูอะตัดสินใจโทรหาคุณแม่
ครับ
พอเล่าความฝันให้คุณแม่เสร็จฟังฟังจบคุณแม่แบบว่าวันไหนหยุดเรียนให้กลับบ้าน
อืม
กลับบ้านไปปุ๊บคุณแม่ไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำนะพี่แจ๊คก็คือพอถึงบ้านปุ๊บของหนูยังไม่ได้เก็บเลยให้หนูขึ้นรถเพื่อที่จะออกไปหาพระอาจารย์ที่คุณแม่นับถือ
อืม ครับ
ตอนเข้าวัดอ่ะพี่แจ๊คคือรู้สึกเลยว่ามันมืดเหมือนกับต้นไม้แบบก็คือมันเป็นเหมือนสำนักสงฆ์อ่ะพี่แจ๊คมันเป็นเหมือนอารมณ์ป่าช้าเนาะ
อืม ครับ
ต้นไม้มันจะครึ้มๆก็เข้าไปพอเข้าไปปุ๊บบรรพอาจารย์ท่านรออยู่แล้วอ่ะพี่แจ๊คแล้วก็มีโอ่งน้ำมนต์หนึ่งโอ่ง
ครับ อืม
แล้วก็บอกให้หนูว่าไปนั่งตรงนั้น
อืม
พอไปอ่าตรงที่จุดอาบน้ำมนต์อ่ะพี่แจ๊คเหมือนกับว่าปกติน้ำฝนที่เราลองอ่ะมันจะเย็นใช่ไหมพี่แจ๊ค
ครับ
แต่วันนั้นน่ะที่หนูอาบน้ำฝนอ่ะอาบน้ำมนต์อ่ะหนูรู้สึกร้อน
อืม
ร้อนแบบมันไม่เชิงเป็นน้ำร้อนแต่พอผ่านตัวเราปุ๊บมันเป็นน้ำแบบที่อุณหภูมิสูงๆอ่ะพี่แจ๊คทำให้ตัวเราแดงแล้วแบบทำให้หนูอ่ะเริ่มไม่มีสติ
อืม อืม อืม
เหมือนแบบว่าอาจจะหลับอยู่ไม่หลับแหล่ประมาณเนี้ยพี่แจ๊คแล้วแบบทั้งพระอาจารย์และคุณแม่แบบว่าตั้งสติตั้งสตินะอย่าเพิ่งหลับคือตรงนั้นคือเราแบบเริ่มเริ่มไม่อยู่ละ
อืม ครับ ครับ
เริ่มรู้สึกเลยว่าแบบเบลอแบบไม่ได้ยินแล้ว พระอาจารย์ก็เลยแบบรีบเหมือนแกสวดคาถาอะไรสักอย่างนี่ค่ะแล้วก็อาบน้ำ
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นก่อนที่สติจะกลับมาค่ะได้ยินพระอาจารย์แกพูดว่ามันไม่ยอมมันบอกว่ามันจะเอาไปด้วย
อา
เหมือนกับว่าตอนนั้นนะพี่แจ๊คคือแบบโอ้ยมือหนูเย็นมากตอนนี้
อืม
<laughs> เล่าไปกลัวไปคือตอนนั้นอะเหมือนกับว่าทุกอย่างของเราอะมันเริ่มที่แบบไม่มีสติแล้วทุกอย่างเราก็กลัวว่าเราจะได้กลับมาไหมหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา
อืม
จนพระอาจารย์เหมือนรอบสุดท้ายค่ะเหมือนแบบมันจะไม่ไหวแล้วท่านเอาพลูมาให้หนูสามใบ
อืม
ให้หนูถือแล้วก็มัดสายสิญจน์ที่มือแล้วก็อาบน้ำมนต์อีกรอบ
ครับ ครับ
โอ่งมังกรโอ่งมังกรเล็กอะพี่แจ๊คที่ประมาณสูงประมาณเท่าอกเราอะ
อืม
โอ่งนั้นอะอาบไปประมาณเกือบหมดโอ่งหนูถึงรู้สึกว่าน้ำมันกลับมาเย็น
อืม
พอกลับมาเย็นปุ๊บพระอาจารย์ให้หนูเหมือนกับว่าสวดอะไรสักอย่างเป็นคาถาอะไรหนูจำไม่ได้ตอนนั้นอะสวดคาถาแล้วบอกว่าเนี่ยโชคดีที่แบบแม่มาบอกก่อนเพราะว่าถ้าไม่มีบุญแม่อยู่ก็คืออาจจะ
ครับ อืม
ตายตั้งแต่วันนั้นที่ฝันเจอ
ครับ
โอ้ยแล้วทีเนี้ยพี่แจ็คหนูลืม
อืม อา
ตรงแขนซ้ายหนูพี่แจ็คจำได้ไหมที่บอกว่ามีรอยแมวข่วนอะ
อืม
ในฝันแต่ตื่นเช้ามามีรอยนั้นอยู่บนแขน
ครับ อืม มีรอยจริง ๆ
ใช่
เออๆ
มันยังเป็นปริศนาให้หนูถึงทุกวันเนี้ยแล้ว
อืม
พระอาจารย์นะคะก็เลยให้พระองค์หนึ่งหนูมาก็คือให้ห้อยติดตัวไว้จนกว่าจะอายุยี่สิบสองคือห้ามถอดเลย
ครับ ครับ
เพราะเขาบอกว่าไอเนี้ยคือยังไงคือมันจะตามมันจะตามมึงมาตลอดคือมึงห้ามถอดถ้าเกิดถอดปุ๊บมันจะมาหามึงได้
อืม ครับ
ซึ่งพระองค์เนี้ยหนูก็ยังติดตัวมาถึงทุกวันเนี้ยพี่แจ๊คเกือบสิบกว่าปีแล้ว
อืม อืม
โอ้ย
ครับ
หนูขนลุก
อืม
มันประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของ
อืมๆ
part เพื่อนอันนี้ก็คือไปขออนุญาตเพื่อนมาแล้ว
อืม ครับ
เพื่อนก็มาบอกว่าหลังจากที่กลับไปบอกที่บ้าน
อา
ทางบ้านของเพื่อนก็คือสืบเชื้อสายภูไทย
อืม
อ่ามันจะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับพวกรำผีฟ้าอะไรพวกเนี้ยพี่แจ๊ค
ครับ
เขาก็เหมือนกับว่าทำพิธีรำผีฟ้าตรงเนี้ยให้กับทางเพื่อน
อืม
แล้วก็ทำการเหมือนเรียกขวัญแล้วก็เขาน่าจะบอกว่าเป็นการแบบบังบังตัวเพื่อนหนูค่ะให้เหมือนกับว่าไปอีกสายนึงไปอีกเบี่ยงสายนึงว่าสายเนี้ยคือเขาไม่รับนะไม่รับสืบทอดเป็น
อืม อืม ครับ
ผีฟ้า
ครับ
ก็คือให้ไปหาคนอื่นแล้วก็เขาให้ห้อยพระเหมือนกันจนถึงอายุยี่สิบสอง
อืม
ซึ่งมันก็เลยงงว่าทำไมเราสองคนเจอแค่กระเป๋าตังค์ใบเดียวแต่เหตุการณ์ที่เราเจอมันคล้ายกัน
อืม อืม
แล้วพอผู้ใหญ่เขาคุยกันเขาก็ยังบอกว่าอันเนี้ยเป็นผีปอบ
อืม
ซึ่งพี่แจ็คนึกออกไหมว่าเราอยู่ในมหาลัยซึ่งอยู่ในกลางเมือง
ครับ
มันไม่ควรจะมีสิ่งแบบเนี้ยที่มันจะหลุดเข้ามาถึงว่าทางบ้านเราอาจจะเป็นทางโซนอีสานก็จริงแต่มันก็
อืม
มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงพี่แจ็คถึงทุกวันนี้ก็ยังงงแล้วก็เป็นเรื่องที่
อืม
ไม่เคยเล่าอีกเลยหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงกับเพื่อน
อืม ครับ เท่ากับว่าไอ้ของที่มันอยู่ในกระเป๋าสตางค์นั่นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าเป็นผีปอบเหรอ
เนี่ย ค่ะ คือหนูไม่แน่ใจแต่ว่าที่พระอาจารย์บอกว่าเหมือนกับว่าเขาหาคนที่จะมารับของนี้ไป
อา เหมือนกับเขาตั้งใจเอามาวางเพื่อให้ใครคนหนึ่ง่ไปเก็บ
เหมือนเป็นพวก ใช ใช่ค่ะพี่แจ๊คเหมือนให้ใครคนนึงไปเก็บแล้วเหมือนกับว่า
อืม
เห็นที่ถ้าเกิดหนูจำไม่ผิดนะพระอาจารย์ว่าเป็นพวกที่เล่นวิชาแล้วเหมือนกับว่าของกลับเข้าตัวมันไม่ใช่สายแบบ
อืม อืม
สายเหมือนกับว่าปอบดีอะพี่แจ๊คทางอีสานเนาะมันจะมีปอบดีที่เป็นแบบรักษาคนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ๋อ
เหมือนก็ยังแบบ ยัง
คือตอนนั้นถ้าเราไม่จับของที่อยู่ในกระเป๋า เราก็อาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้ถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ใช่พี่แจ๊ค
คือบางทีแค่เปิดมาอะไรที่มันไม่ควรที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ ก็ควรที่จะเอาไปทิ้ง
ใช่ค่ะ
แต่ จับ เอามาดูข้างในคือมันเป็นใบพลูเหรอที่มันม้วนๆไว้
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นม้วนๆเหมือนอ่าเหมือนเขาเรียกอะไรอะภูแบบที่ข้างในมันเหมือนเป็นคำหมากอะพี่แจ๊คแต่ข้างนอกอะพันด้วยสายสิญจน์รอบอีกขั้นหนึ่ง
อ่า แล้วก็สายสิญจน์พันไว้อีกรอบหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ย เฮ้ยแต่ไอ้ใบพลูกับคุณไสยกับเรื่องลี้ลับเนี่ยอะไรพวกเนี้ยมักจะคู่กันนะเคยฟังเรื่องนี้แบบคุณไสยใบชะพู ที่เออ
เคยค่ะแต่ตอนนั้นด้วยที่ว่าอายุแค่จะประมาณสิบเก้าอะพี่แจ๊คคือเราก็แบบไม่รู้เกี่ยวกับพวกนี้เลย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะก็แบบถ้าเกิดมีความรู้ที่ว่าอ่ะอันเนี้ยคือมันเป็นของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคุณไสยเราจะไม่แตะกันเลย
ครับ อืม อืม อืม
แต่นี่คือแบบด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกเราอยากรู้อะพี่แจ๊คว่าอันนี้มันคืออะไร
ครับ อืม เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันไปตกอยู่ที่พื้นน่ะ คือถ้าไม่แน่ใจอ่ะอย่าเก็บ
ใช่ค่ะ
อย่าจับ
อย่าจับเลย
ถูกป่ะ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ไม่ต้องยุคไหนสมัยไหนหรอกยุคนี้สมัยนี้ผมว่ามันมีพวกแบบ ของล่อซื้อเยอะบางทีตั้งใจทำตกแล้วก็พอคนไปหยิบก็ทำนู่นนี่นั่นว่าเขาขโมยโอ้ยทำอะไรหมดเยอะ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 
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นั้นอะเวลาเราเจอกระเป๋าของใครก็ช่างเราจะไม่เข้าไปหยิบอีกเลยพี่แจ๊คใครจะฝากกระเป๋าไว้ก็คือวางไว้ที่เดิม
เออ อืม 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 เออ นะครับอันนี้ก็
ค่ะ
นะหรือถ้าหยิบขึ้นมาแล้วมันมีของมีค่าอะไรอยู่นั้นก็ส่งเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะดีกว่า
เนาะ เออ
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ว่ากระเป๋าใบนี้เป็นใครเอามาวางไว้เพราะว่า
อืม อืม
หลังจากจบเหตุการณ์นะพี่แจ๊คเพื่อนก็ไปตามถามหมดเลยนะคะว่าแบบมีใครเอามาทิ้งที่นี่ไหมอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
แต่ก็ทุกคนตอบไปเสียงเดียวกันว่าไม่เจอใครเลย
แต่ที่สำคัญมันต้องมีคนเก็บไปแน่ๆถูกป่ะเพราะว่าเราวางไว้ที่เดิม
มีค่ะเพราะว่าวันถัดมา ใช่พี่แจ๊ค
เอ อคนเก็บไปนั่นแหละ
วันถัดมากระเป๋าหายเนี่ยแหละพี่แจ๊ค
อืม อืม นะครับมันต้องมีคนเก็บไป
ก็เลยแบบ ใช่ค่ะ
เออนะเรื่องพวกนี้ผมว่าอะไรที่มันไม่ควรที่จะอยู่ กับ ที่ที่มันไม่ควรจะอยู่อ่ะ มันก็แปลกละ ถูกป่ะเออ
ใช่พี่แจ๊คมันมาได้ยังไงก่อนทั้งๆที่แบบเราเดินกลับตรงเนี้ยมาเป็นปีแล้วแต่เราไม่เคยเจอ
เออ มันมีคนเอามาวางไง
โอ้โหพี่แจ๊คแค่นึกถึงก็แบบ
เออ
ความมือบอลอ่ะพี่แจ๊คตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กแล้วแบบ
เออ เออ ครับ
เผื่อของใครหายแล้วเขาต้องการคืนอ่ะพี่แจ๊คด้วยความหวังดีแต่กลายเป็นว่าเราเกือบตาย
อืม อืมนะครับโอเคได้คุณตี้นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของกระเป๋าสตางค์นะคุณตี้นะ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
หายตื่นเต้นนะ
หายตื่นเต้นค่ะแต่อาจจะแบบคุยแบบเร็วนิดนึงเพราะแบบเพิ่งเดินทางมาถึงจังหวัดอุบลเมื่อเช้าเนี่ยค่ะแล้วแบบยังไม่นอนตั้งแต่เมื่อวาน
สบาย ไม่ไม่เร็วไม่เร็ว ไม่เร็วไม่เร็วตอนเล่าไม่เร็วเลย
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวจะเร็วเหมือนเดิม
เออ นะครับโอเคคุณตี้ยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังนะคุณตี้นะ
ได้ได้ค่ะพี่แจ๊ค
ได้เลยจ้าขอบคุณจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก